เอาไอ้สัตว์ อันนี้หาอะไรวะ เฮ้ยกดออเอ้ยกดแก่แตกตัวร้อยเปอร์เซ็นต์เหรอ อ๋อต้องหาโมล โมล ซี เอ โอ เอช เพื่อนตัดหน่วยดิ ตัดหน่วย หนึ่งโมล ซี เอ โอ เอช สอง สี่สิบบวก แคลเซียมสี่สิบเพื่อนรัก C
หนึ่งวันก่อน
C A O H มวลโมเลกุลเท่าไหร่อ่ะ
ฉันยังยากจนเหมือนเป็นลูกปัดขี้เหร่ที่ทุกคนรังเกียจ แต่ตอนนี้
เจ็ดสิบสี่นะ
ฉันกลายเป็นเจ้าหญิงน้อยที่ทุกคนเอ็นดู คุณถามฉันว่าเกิดอะไรขึ้นเหรอ เมื่อวาน ฉันเดินเล่นแถวหมู่บ้าน
ฮ่าฮ่า
และช่วยหนุ่มคนหนึ่งที่ล้มบนพื้น เขาตอบแทนฉันโดยให้ตัวแรกฉันชุดหนึ่ง
มาจีบสาว
วี ไอ พีเก้าเก้าเก้า บอกว่าเป็นรหัสกล่องของขวัญอะไรสักอย่างฉันเลยลองกดรับดู
โอ๊ยโดนเพื่อนโอ๊ย ไม่ได้ตัวคุณ
และฉันก็เปลี่ยนเป็นสภาพตอนนี้ คุณดูยานพาหนะและปีกเหล่านี้สิ และเครื่องประดับที่หลากหลายด้วย
ถ่ายของจริงๆหน่อยนะ
ใครๆ
แป๊บหนึ่งครับ
ก็อดใจไม่ได้ทั้งนั้น ใช่แล้วตอนเขาจากไป
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม ไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ
เขายังให้รหัส เอสวี ไอ พี แปดแปดแปด อีกด้วย คุณอยากรู้ว่ามีอะไรบ้างไหมคะ
สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนแบบ สำหรับวันนี้สวัสดีคร
ลบัลบห้า
บ ปิดไงเนี่ยอ๋อปิดข้างล่าง